And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับเอาละครับเรากลับมาชมเกมการแข่งขัน bomzaghi4 แชมเปี้ยนลีกหรือ BCL กันต่อนะครับชมคลิปรีวิวนักเตะไปก็ต้องสลับมาดูชมคลิปการแข่งขันกันบ้างนะครับเพราะว่ามันมาถึงรอบรองชนะเลิศแล้วจ้าซีซั่น170 ครับซีซั่นของผู้เข้าแข่งขันหน้าใหม่แชมป์หน้าใหม่ Newbie Freestyle นะครับคู่ชิงชนะเลิศระหว่างคุณกี้ครับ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 พบกับคุณออยครับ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 ผมใครจะเป็นแชมป์ครั้งแรกไปดูกันเลย
สวัสดีครับผม กาออยนะครับ มาจากขับ NY ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ลูกศิษย์กระต่ายน้อยครับ กระเจียวน้อย
สวัสดีครับ ผมกี้ K29 มาจากคลับเบนฝากติดตามด้วยครับ
คุณออยเนี่ยเคยเข้าชิงไปแล้วครั้งหนึ่งแต่ก็อกหักไปเช่นเดียวกับคุณกี้เข้าชิงไปแล้ว2ครั้งแต่ก็อกหักไปเช่นกันนะครับถ้าเกิดได้แชมป์เนี่ยจะไม่สามารถลงแข่งซีซั่นนี้ได้นะครับผมมาดู line up กันก่อนนะครับคุณออย 4 1 3 2 Quick Counter นะครับประตูเป็นปีเตอร์เช็คคู่เซนเตอร์ลาเฟวารานกับอเลสซานโดเนสตาครับแบ็กซ้ายแอนดูลูเบอร์สันแบ็กขวาอารอนวันวิสากามิดฟิลด์ตัวรับเดนิสซากาเลียครับปีกด้านซ้ายยืนปีกต่ำนะครับเนมาด้านขวาจาดอนซานโชตัวรุกนะครับเลโอเนลเมสซี่คู่หน้าคาวไฮรูมินิเก้ร่างเก่าเลยนะครับผมยืนคู่กับคิเลียนเอ็มบัปเป้นะครับนักเตะบางคนอาจจะหมดสัญญาแล้วแต่ว่าใน BCL สามารถเอามาลงแข่งขันได้นะครับส่วนฝั่งของคุณกี้ครับ 4 1 2 3 Quick Counter นะครับประตูเป็นอีเดซันคู่เซนเตอร์ซูนเด้กับมัตไทเดริกครับแบ็กซ้ายลุคชอแบ็กขวาโยชิคิมิกครับมิดฟิลด์ตัวรับดีแคไลส์ตัวลุก2คนนะครับด้านขวาลิโอเนลเมสซี่ครับด้านซ้ายเควินเดบอยปีกด้านซ้ายนะครับเนมาร์ล่างซานโตสนะครับด้านขวาโมฮัมเหม็ดซาร่าหน้าเป้าเป็นคิเลียนเอ็มบัปเป้นะครับผม Quick Counter เหมือนกันทั้งคู่ใช่ไหมแผนหน้า2หน้า3นะครับผมใครจะเป็นแชมป์ซีซั่นแรกนะครับของ BCL เรานะครับซีซั่นนี้ Newbie Freestyle นะครับผมถ้าเกิดใครได้แชมป์ไปแล้วเนี่ยจะไม่สามารถลงแข่งในซีซั่นนี้ได้เพื่อเปิดโอกาสให้กับผู้เข้าแข่งขันหน้าใหม่เข้ามา ดวลฝีไม้ลายมือกัน แล้วก็ค้นหาแชมป์หน้าใหม่กันนะครับเอาละครับเกมเริ่มแล้วนะครับฝั่งของคุณออยเคลียร์ก่อนนะบุกจากซ้ายไปขวานะครับมากับชุดน้ำเงินนะครับส่วนฝั่งของคุณกี้บุกจากขวาไปซ้าย มากับชุดแดงๆนะฮะเสื้อแดงเสื้อน้ำเงินมาตรฐานครับบัปเป้พลิกหมุนซ้ายหมุนขวาโอ้สีแดงเต็มเลยเคลียร์ไปก่อนครับทางขวาคุณกี้ซาร่าให้มาที่เอ็มบัปเป้มีบัปเป้โอ้ วิ่งไปต่อหน้าต่อตาวาลารุ่นพี่ทีมชาติฝรั่งเศสหักเข้ามาแล้วเดอะบอย เบาไปนิดนึงครับบอยเบาไปหน่อย <laughs> เอามือของปีเตอร์เช็คยิงเล่นทางสวยแล้วนะครับแต่ว่ามันเบาไปนิดนึงครับจังหวะสวนกลับของคุณกี้จะได้ประตูแรกเลยนะครับแต่ก็ไม่ได้โอ้ซันโชดู โอ้โหเกมมาเร็วๆครับซันโช ใช้ตัวความเร็ววิ่งหนีกันอย่างเดียวเลยครับตอนนี้ลูมินิเก้ย้อนมาวันวิซาก้างัดคืน chip and run run and chip แล้วลูมินิเก้เปิดเข้าไปเลียดๆข้างในต้องเคลียร์ออกมาก่อนนะครับโอ้โหมาถึงก็เริ่มเกมด้วยความดุเดือดครับทั้งคู่วันบิซาก้ายัดไปข้างในตรงกลางนี่แหละครับแล้วเมสซี่ จะได้ยิงแล้วบอลปิ้นเก็บไม่ได้ครับบอล2เป็นของคุณกี้ได้สวนเลยครับเมสซี่ฝั่งนี้ก็มีเดบอยเบิ้ลมาทางซ้ายครับเนย์มาร์เบิ้ลอีกทีหนึ่งบัปเป้ตอกส้นไปครับเมสซี่ออกขวาซาร่าไม่ถึงยังมีโรเบอร์สันห้อยอยู่นะครับไม่เติมง่ายๆ quick counter นี่ต้องระวังนะครับกองหลังอาจจะยืนขึ้นสูงนิดนึงนะฮะจังหวะสวนกลับนี่อาจจะลอยหน่อยนะครับผมเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเพราะว่า quick counter เหมือนกันทั้งคู่ใช่ไหม <laughs> มันหมานกันไปเลยเนย์มาร์มาอีกครั้งหนึ่งครับคุณออยเมสซี่มีช่องแล้วแต่ว่ามันเข้าขวาแหม จะไหลไปตรงนี้ก็ติดบล็อกเลยครับแล้วฉลับทันทีออกมาทางซ้ายครับเนย์มาร์ฝั่งนี้เนย์มาร์โยกหนีแล้วให้บัปเป้คืนเนย์มาร์ข้างหน้ามีวารานครับผมคืนไปข้างในเดบอยจิ้มต่อเมสซี่ลงมาช่วยเกมรับได้ดีฮะผมขอพักหายใจแป๊บหนึ่งครับพูดไม่ทัน <laughs> บางท่านเนี่ยเคยเข้าชิงมาใน PES 2021 เลยนะครับผมแต่ก็อกหักไป ถ้าใครได้แชมป์ในแมตช์นี้ซีซั่นนี้นะครับผมครั้งหน้าถ้าเราจัด Newbie Freestyle อีกเนี่ยก็จะไม่สามารถลงแข่งขันได้เพราะว่าถือว่าได้แชมป์ไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นซีซั่นนี้ก็เปิดโอกาสให้ผู้แข่งขันหน้าใหม่นะครับรวมถึงใครที่ยังไม่เคยได้แชมป์นะลงมานะครับเล่นแข่งขันกันแต่ว่าซีซั่นฟรีสไตล์ที่มีแต่แชมป์เนี่ยก็แข่งขันกันปกตินะฮะเราไม่ได้เปลี่ยนกติกาอะไรเพียงแต่ว่าเพิ่มซีซั่นแบบนี้ขึ้นมาเท่านั้นเองนะครับซานโชครับไหลไปให้เมสซี่เมสซี่ fake แน่นอนครับ fake แล้วไปต่อให้ลูมินิเก้พลิกหมุนโอ้โหมีตัวมาซ้อนครับกุนเด้อ้าวบอลยังเข้าทางเนย์มาร์เนย์มาร์ยิงลูกเนี่ยชนเสาหาบอลไม่เจอประตูไม่เจอเลยครับ <laughs> ประตูงงไปแล้วครับไม่สนใจครับคุณกี้ส่วนทันโอ้โหไปเบรกหยุดจังหวะเสียจังหวะไปซะงั้นครับบอลเป็นของคุณออยอีกครั้งหนึ่งแต่ก็โดนดักไว้ครับไลส์โอ้จังหวะมันไวมากครับใครที่ชอบ quick counter นี่ต้องเป็นวัยรุ่นใจร้อนนะครับ <laughs> ปฏิกิริยาความว่องไวไหวพริบนี่คือต้องเป๊ะๆจริงๆต้องว่องไวจริงๆนะครับว่าจะคิดทำอะไรจะคิดจะทำอะไรต้องไวๆครับมาตวัดมาข้างในเดอะบอยออกมาเนมาคืนเดอะบอย แย่ยิงมาแล้วครับติดซากาเลียจิ้มด้านหลังต้องจุดพลุเคียวมาก่อนครับต้องระวังด้วยระวังด้วยครับเปิดบ้านบุกนี่ต้องระวังหลังบ้านรั่วนะฮะบางจังหวะเสียบอลกลางทางนี่คือกองหลังดันขึ้นสูงพอดีสักกาเลียดักได้ครับออกขวามาซานโชพักคืนให้เมสซี่เบิ้ลมาซานโชเอาแล้วครับโอ้โหซานโชเล่นกับเมสซี่ไปแล้วบัปเป้โอ้โหใจไม่ได้ธงขึ้นแน่นอนเลือกมาที่เนย์มาร์ดีกว่าแล้วบัปเป้ยิงฉลับไม่ได้ครับ มันมาทางขวาไม่ได้ว่าธงขึ้นแน่นอนครับถลำไปแล้วนะ รอดไปครับยัง 0-0 ครับยัง 0-0 แต่เกมเปิดแรกกันเลยนะครับจังหวะใครจะได้ก่อนเลยครับมาดูว่าจะเป็นของใครเลยครับคุณกี้จ่ายติดโรเบอร์สันเคลียร์ออกมา5นาทีสุดท้ายครึ่งแรกครับยังไร้ซึ่งสกอร์นะครับดูซิว่าสกอร์แรกจะเป็นของใครฮะซานโชบุกขึ้นมาครับคุณออยตวัดลูกนี้ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ติดกุนเด้ฝั่งนู้นไปเดอะบอยเบิ้ลมาทันทีครับเนมาเบิ้ลคืนข้างในครับเมสซี่ตวัดต่อบัปเป้ถลำไปแล้วครับซากาเลียเคลียร์ออกมาเนมาหาเพื่อนเมสซี่ปีไปไหน <laughs> เอ็มบัปเป้เหมาที่ลูมินิเก้เมเหโอ้โหเอาให้ของจองแต่มั่วไม่ได้ก็เปิดลูกนี้ซ้ายไม่ถนัดเท่าไหร่ทด0นาทีเข้ามือของอีเดซัน จบไปเลยครับ45นาทีแรกนะครับบางทีผมก็พากอาจจะไร้สาระนิดนึงนะต้องขออภัยนะครับผม 52 ต่อ 48% ครับ เป็นการเข้าชิงไม่ใช่ครั้งแรกนะครับ ครั้งที่ 2 ของคุณออย แต่เป็นครั้งที่ 3 ของคุณกี้ที่เข้าชิงชนะเลิศแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นจะว่าไม่มีประสบการณ์ในนัดชิงไม่ใช่นะครับ แข่งนัดเดียวเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไหวพริบปฏิกิริยา มันวัดกันแค่นัดเดียวจริงๆนะครับเหมือนฟุตบอลโลกแล้วก็แข่งกันนัดเดียวเราไม่มีแบบ3ใน4 4ใน5ไม่มีนะนัดชิงมันต้องเหมือนฟุตบอลจริงใช่ไหม มาชมเกมกันต่อครับยังไม่มีการขยับตัวสำรองนะครับ เริ่มเกมมาค่อยๆปั้นขึ้นมาครับคุณกี้ตวัดมาให้เมสซี่โอ้ยตวัดข้างในเดอะบอยตั้งป้อมแล้วแต่ติดวันมิซาก้า จ่ายมาข้างหน้าไม่มีเพื่อน ดักได้ครับฝั่งของคุณออยขอไปครับคุณกี้เบิร์นมาอีกทีนึงแล้ว วิ่งมาตั้งไหนวะซักเรียจ่ายอีกทีนึงครับเมสซี่แต่โยกก็ไม่ได้ครับเนสตาเคลียร์ออกมาข้างหน้าบัปเป้ห้อยอยู่แต่ว่ายืนต่ำไปหน่อยครับยังได้บุกต่อครับคุณกี้เอา บอลเข้าทางยังได้อยู่ครับยังได้บุกปั้นอยู่ซาร่าโยกให้เมสซี่ไม่ไปครับเนสตาดักได้ดีเคลียร์มาข้างหน้าต้องระวังแล้วครับคุณออยจะสวนบ้างแล้วครับคุณเด้ปั๊มต้องระวังอย่าเสียถ้าเสียแบบนี้อันตรายนั่นแหละครับนั่นแหละครับบัปเป้มาแล้วทางซ้ายครับเนมาข้างในมีลูมิแก้อยู่เนมา fake แล้วดึง fake แล้วดึง fake แล้วดึงถลำไปข้างในเนมาไม่ยิงให้เมสซี่ยิงตรงนี้โอ้ตีตรงจอเอ้าซ้ำอีกทีนึงฉลับบอลข้ามคาน ยังไม่มีประตูแรกครับดูฮะ นี่ก็นิ่งใจเย็นสุดๆแล้วนะครับคุณออยกาจะเอาประตูนี้เน้นๆเลยนะมันแหมไม่ค่อยเป็นใจไปติดบล็อกติดเซฟแล้วบอลกระโดดข้ามคานไป โอ้ยังครับยังครับยังไม่มีใครทำประตูแรกได้ฮะ ดวงยังดีอยู่นะครับผม <laughs> ของยังดีของขลังยังดีอยู่นะครับ เอาเรียกเพื่อนมาครับลูกเตะมุมเนมาเปิดเข้าไปวารันหนุนขึ้นมาแล้วเคลียร์ออกมาคุณกี้เคลียร์ออกมาอีกทีนึงครับได้สวนกลับจากลูกเตะมุมนี่แหละครับโคตรอันตรายเลยบอกก่อนเนมาโยก1ยก2ครับแล้วให้เดอะบอยตวัดอีกทีนึงไม่ถึงนู่นเลยครับซานโชยังช่วยเกมรับได้ดีอยู่ครับ จะปั้นใหม่ครับคุณออยมงชงมาโอ้ย้อนหลังนิดนึงบอลออกข้างไปอ่ะให้บอลตายบ้างครับให้นักเตะได้เดินเล่นบ้างครับวิ่งกันทั้งเกมเลยบอลไม่ตายเดี๋ยวทด0 นาทีทด0 นาทีนี่มันเหมือนแบบ
The attendance for this match was 71,898.
ใจจะขาดร้อนๆ <laughs> ไม่มีเวลาได้แก้ตัวเลย โอ้ทด0 นาทีเนาะอ้าวเล่นเร็วไหมเล่นเร็วไหมเล่นเร็วครับบัปเป้มองหาเพื่อนแต่ส่งคืนเดอะบอยเฉย <laughs> เนมาฝั่งนี้ครับเนมาโยกหลบวันวิสาก้าได้แต่ข้างในมีวารานครับแม่ เอามาใหม่ครับฝั่งคุณออยบุกมาใหม่ครับใครจะได้ประตูแรกเลยนะครับบัปเป้ ตนจิ้มซะก่อน คุณกี้มาบ้างครับเดอะบอยแลกกันฮะทีละยก2ยกเดอะบอยจ่ายตรงนี้ก็ติดวารานอ้าวไปติดขวางกันเองครับจักรียาแล้วก็จ่ายพลาดไหมยังแก้ตัวได้ครับบอลยังเข้าทางอยู่ครับคุณออยมาบัปเป้ให้จะฝากเลยครับฝากที่ลุงลุงออกขวาครับซานโชเปิดโอ้โห ชอบมากบัปเป้หนึ่งอ้าว ลำหน้า <laughs> ขอไป <laughs> นึกว่า1จูนไปแล้ว <laughs> โอ้ย โอ้คือตอนที่ระหว่างให้เสียงภาคอยู่นี่ผมไม่ได้ยินเสียงเฮนะฮะไม่ได้ยินเสียงนกหวีดนะ <laughs> ผมก็เลยจินตนาการไปก่อนนะครับเอาละครับไม่เป็นไร ส่งบอลเข้าประตูไปแล้วนะครับแต่ไม่ได้ประตูนะครับ มีเปลี่ยนแผนแก้เกมหน้าคู่ด้วยนะครับตอนนี้เปลี่ยนเป็นหน้าคู่แล้วนะครับ ฝั่งของคุณกี้เดี๋ยวต้องดูคุณออยตอนนี้ใช้หน้าคู่เอาเนมาไปเล่นนะครับ เนี่ยคุณกี้ใช้เนมา เอา super sub ลงมานะครับเดี๋ยวอาจจะไม่เปลี่ยนกันตลอดเวลานะครับเราอาจจะดูเป็น แค่จังหวะนี้นะแต่ว่าอาจจะเป็นการสับขาหลอกเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับแล้ว เหล่ากองทัพตัวสำรองก็ลงมาแล้วกด
Substitution for Thailand, number 7,
เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเพื่อให้
Mbappe.
มัน refresh นะ
Number 20,
<laughs> ให้ดูจอได้
Karl-Heinz Rummenigge.
เอาเอ็ดดี้เอ็นเกเทียนี่ฮีโร่รอบรองชนะเลิศลงมานะครับ
Number 9, Neymar.
เอ็นเกเทียลงมา
Number 25,
จะเป็นยังไงครับผมนูเย
Jadon Sancho.
สไทยที่ราฟาเอลโอ้โหไม่ได้ครับเอามาคุณออยโดนขโมยแล้วครับเลเอา
Number 8, Messi. Coming on the field, number 10,
หมูหกส้มหล่นเลยโอ้ย1-0ครับคุณกี้
Kane.
ไปขโมยมาครับแมวขโมยครับราฟาเอลเรอัลโอ้โหเล่นดีมาทั้งเกมครับดูครับเป็นพี่กบหรือเปล่าครับนั่นอเลสโนเนสตาครับพลาดไปนิดนึงจ่ายบอลช้านิดนึงฮะ โดนราฟาเอลเรอัลครับรุ่นน้องแหมรุ่นน้องของเอซีมิลาน
Goal! After 70 minutes is
โอ้ เล่นงานตำนานซะนี่
number 17,
1-0
Rafael Leao.
จะวางบอลยาวมันง้างเท้านานไปหน่อยครับโอ้โหกลับกลายเป็นคุณออยต้องแก้ไขแล้วครับต้องเอาคืนเลยครับผมมูเซล่าเบิ้ลติดลุกชอเวลาก็ไหลไปเรื่อยๆนะครับบอลที่ซาก้าดักได้ครับซากาเลียให้มาทางเลเอาฝั่งนี้เลเอาฝั่งนี้ไปที่โมเซล่าเบิร์นต่อซิกแซกเอ็ดดี้เอ็นเกเทียให้โมเซล่าไม่ยิงเปิดย้อนไปโน่นโอ้โห ฟิโก้ต้องแก้ไขครับย้อนมาใหม่ ต้องเอาประตูตีเสมอให้ได้ครับซากาเลีย เดนิสไทไปที่โมเซล่าไอที่เอ็นเกเทีย ไม่เข้ากรอบครับโอ้ย กองหลังพลาดแล้วกองหน้าต้องทำหน้าที่แก้ไขนะครับ ดูครับทำมาได้สวยมีช่องแล้วนะครับตวัดยิงลูกนี้ ไม่ได้ประตูฮะ ยังครับแต่เวลายังมีอยู่นะครับ ขอแค่ลูกเดียวเท่านั้นแหละ <laughs> เดี๋ยวช่วง late game ช่วงท้ายเกมดูเหมือนว่าจะผ่อนเกมกันลงมานิดนึงนะครับเกมเร็วที่เราเห็นกันในช่วงครึ่งแรกนี่คือจะผ่อนลงแล้วนะครับ <laughs> คุณกี้ตอนนี้ได้มา1ประตูแล้วนะครับขาก้าวไปขวาถ้วยไป1-1-9แล้วนะครับเวลาที่เหลืออยู่10นาทีแต่10นาทีกับการนำอยู่1ลูกเนี่ยต้องระวังพวกตัว super sub นะครับตัวที่เด็ด สลับบอลเข้าทางคุณกี้ ไปที่นู่นดิมาเรียโอ้โหโยกหลบวันบิสก้าไม่หลงครับวันบิสก้ายังจุ้ยอยู่จี้อยู่ดักอยู่ให้ตรงนี้วันบิสก้าดักได้สวยครับเอาบอลขึ้นมาสวยก็ต้องบุกให้สวยด้วยนะครับมาแล้วครับสวนกลับทางแบ็คขวาเนี่ยนะครับหลุดตำแหน่งไปแล้วแบ็คขวาลุยฟิโก้ไปเร็วไม่ได้ครับต้องย้อนกลับมาวันบิสก้า5นาทีสุดท้ายครับต้องปั้นแล้วฮะต้องปั้นต้องเน้นแล้วครับผมไหลมาตรงนี้ครับฮาแลนด์โอ้ฮาแลนด์ออกมาด้านข้างแบบนี้ข้างในจะเหลือแค่เทียอยู่นะครับไม่ได้แล้วบอลถึงดิมาเรียครับพาบอลขึ้นมาลำเลียงขึ้นมาดิมาเรียเลียบอลขึ้นมาเมสซี่ จี้บอลขึ้นมาเมสซี่จี้บอลไอ้โมดิตดีกว่าไม่ใช่เมสซี่โอ้โหตัวเล็กๆดูเยสไทยซาก้างัดลูกนี้กระโดดถีบไม่ได้ครับนูเยสเล่นทายากไปหน่อยโอ้โห ไม่ได้ครับก็จะฝังไม่ได้ครับคุณกี้เพราะฉะนั้นต้องระวังดอกนี้แหละครับดอกสวนลูกนี้ทด
There will be 3 minutes added time.
3 นาทีพี่ขอได้ไหมพี่ขอได้ไหมขอได้ไหมขอได้ไหมไม่ได้ครับ <laughs> ไม่ยอมไม่ง่ายๆดักมาแล้วครับโมเสล่าเอาแล้วครับเพลงนี้ของคุณออยโอกาสสุดท้ายแล้วครับเอ็ดดี้จ๋าไปที่ฮาแลนด์ดึงมาที่โมเสล่าให้แล้วไปข้างในฮาแลนด์จับแล้วโอ้ยจับลั่นไปนิดหนึ่งครับ first touch มาจบไปเลยครับนี่ฮีโร่ของ ฝั่งคุณกี้นะครับลาเฟเอเรเอาครับไปเล่นงานตำนานอย่างอเลสโนเนสตาไปขโมยมาจังหวะจะวางยาวไปเลยง้างนานไปหน่อยนะครับ จังหวะโดยรวม โอเคหมดแล้วนะ
And just a quick reminder today to please drink responsibly.
ครับพลาดนิดเดียวเท่านั้นเองนะเป็นประตูไปเลยนะในขณะที่คุณออยเนี่ยมีโอกาสยิงไปถึง
Anyone appearing intoxicated or behaving in an inappropriate
5 เข้ากรอบ 2มีโอกาสยิงมากกว่าของบอลมากกว่าเล็กน้อยนะครับแต่ฟุตบอลก็มีแพ้มีชนะนะครับเราเฟ้นหาแชมป์หน้าใหม่และคุณกี้ก็ทำได้ในซีซั่นนี้นะครับคว้าแชมป์ BCL สมัยแรกได้สำเร็จและแน่นอนครับถ้าเกิดว่ามี Newbie Freestyle ในครั้งหน้านะครับคุณกี้จะลงแข่งขันไม่ได้นะครับคุณออยจะกลับมาแก้ตัวใหม่ก็ได้เช่นกันนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะฮะใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ